ทำไมคนมันเงียบจัง เราขายไม่ดีมาหลายวันแล้วเนี่ย
ช่วงเนี้ยโรงงานปิดไปหลายที่ คนมันก็เลยหายหมด ร้านขายของอย่างเราเนี่ยก็เลยเงียบไปด้วยอะสิ
แต่ก็เห็นเธอมีลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะ กำไรคงเยอะน่าดู
ก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอก พออยู่ได้อะ เอาลูกค้ามาแล้วแยกย้ายแยกย้าย
กินอะไรดี
เจ๊กินอะไรดีจ๊ะ
วันนี้เจ๊กินตามสั่งแล้วกันนะ
ไหนบอกขายไม่ค่อยดี ลูกค้าเข้าทั้งวัน
กินอะไรดีคะคุณทราย
กะเพราไก่ไข่เจียวแล้วกันจ้ะ เอาเผ็ดๆนะ
ได้เลยจ้า นั่งรอก่อนนะจ๊ะ
เจ๊เดือนเนี้ยลูกค้าเงียบมากเลยอ่ะ พอจะลดค่าเช่าให้หน่อยได้ไหมคะ
ฉันก็เห็นใจนะ แต่ว่าฉันก็ลงทุนไปเยอะ เนี่ยต่อเติมตรงนู้นตรงเนี้ยเอาไว้เป็นพื้นที่เช่าอ่ะ มันก็ต้องส่งดอกเบี้ยธนาคารทุกเดือน
ฮ่า งั้นเดือนเนี้ยหนูขอจ่ายช้าสักประมาณ4-5 วันได้ไหมคะ
ได้สิ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า แต่ถ้าให้ฉันแนะนำนะ เธอลองขายผ่านแอปส่งอาหารสิ จะได้มีลูกค้าหลายๆช่องทางอ่ะ
โหเจ๊มันยุ่งยากอะสิ กว่าจะได้เงินอีกอะแถมโดนหักเปอร์เซ็นต์อีกตั้งเยอะอะเจ๊
มันก็ต้องลองปรับตัวดู ไม่ลองก็ไม่รู้หรอกของแบบเนี้ย
ขอบคุณนะเจ๊ ปรับตัวงั้นเหรอ
ได้แล้วจ้ะ
หืมน่ากินเหมือนเดิมเลยนะ
กินให้อร่อยนะจ๊ะ
หืมอร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะ เก็บตังค์จ้ะแม่ค้า
60 บาทจ้ารวมน้ำ ขอบใจนะจ๊ะ วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ
จ้า
ป้า ฉันฝากร้านแป๊บนึงนะ ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
จ้า ขายดีนักใช่ไหม เดี๋ยวรู้กัน สวัสดีจ้า เอาอะไรดีจ้า
อืม เอาอะไรดี อืม ตามสั่งดีกว่า อืมเอากะเพราหน่อไม้ไข่ดาวแล้วกันจ้ะ
ได้จ้ะ นั่งรอก่อนได้เลยนะจ๊ะ
จ้า
ได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ อะไรสักๆวะเนี่ย เฮ้ย ก้อนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แม่ค้า
จ้า
นี่มันก้อนกรวดหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะคะ
เนี่ย
ก้อนกรวดเหรอ
เนี่ย ก้อนกรวดจริงๆอ่ะ ทำไมร้านน้องสกปรกแบบนี้อ่ะ
ขอโทษจ้ะ มันมาได้ไงอ่ะ ฉันล้างทุกอย่างสะอาดหมดแล้วนะ
สกปรกแบบนี้ฉันไม่กินแล้ว เดี๋ยวจะไปบอกคนอื่นให้หมดเลยว่าอย่ามากินร้านนี้ โอ๊ยใครจะไปกินลง น้อง มีอะไรกินบ้างเนี่ย
มีเขียวหวาน มีต้มจืด มีแกงส้มจ้ะ
เอาเขียวหวานราดข้าวมากล่องหนึ่งแล้วกันจ้ะ
จ้ะ นี่จ้า
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
60จ้ะ
พอดีเลย60
เออขอบใจจ้า
นี่จ้าฉันขอโทษนะจ๊ะ
จ้า
ช่างป้าเขาเถอะนาอย่าไปแคร์เลยลูกค้าคนเดียวเอง
แต่ว่า ฉันว่าฉันล้างทุกอย่างสะอาดหมดแล้วนะ มันมาได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืมช่างมันเถอะแต่แค่ลูกค้าคนเดียวเอง
อือหือ นี่มันก้อนกรวดนี่หว่า แม่ค้า ทำไมข้าวแม่ค้ามีก้อนกรวดด้วยอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
หมายความว่าไงอีกแล้ว แสดงว่าร้านเจ๊นี่สกปรกใช่ไหม ผมไม่ใช่คนแรกใช่ไหมที่เจอแบบนี้
ฉันขอโทษ ฟังฉันก่อนนะ ฉันรับรองได้เลยว่าทุกขั้นตอนเนี้ยฉันทำคนเดียวทั้งหมด ฉันล้างทุกอย่างเนี่ยสะอาดหมดแล้ว
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะ มื้อเนี้ยผมไม่จ่ายนะ เพราะว่าข้าวมันกินไม่ได้
ได้จ้ะได้จ้ะฉันไม่กล้าคิดเงินหรอกจ้ะ
รู้อย่างนี้กินข้าวแกงก็ดี สกปรกแบบนี้ใครจะไปกินลง นี่
ทำไมช่วงนี้มีแต่ลูกค้าเจอก้อนกรวดก้อนทราย ข้าวสารฉันก็ซื้อร้านเดิม เวลาล้างข้าวฉันก็ล้างอยู่3-4 รอบ <sighs> ทำไมยังมีอยู่อีก
เป็นที่ผักหรือเนื้อสัตว์หรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะ เพราะฉันล้างแล้วอ่ะ
เอาน่าอย่าคิดมากเลย มันคงจะบังเอิญละมั้ง งั้นฉันฝากร้านแป๊บนะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
อืม อ้าวคุณทราย
วันนี้ฉันเอาเหมือนเดิมนะ
เออ วันนี้ฉันคงไม่ขายแล้วล่ะจ้ะ อยากหยุดร้านสักวันหนึ่งก่อน
เอ้า ทำไมล่ะ
ก็ร้านฉัน มันไม่ค่อยสะอาดน่ะ เจอลูกค้าว่างมาหลายคนแล้ว
ไม่สะอาดเหรอ เอ๊ะแล้วมันไม่สะอาดยังไงอะ
ก็ มันมีก้อนกรวดอะจ้ะ ว่าจะปิดร้านแล้วก็เก็บของล้างให้หมดเลยอะ
เอ๊ะ แต่ฉันมั่นใจนะว่าร้านเธอก็เป็นร้านที่ดูสะอาดอะเห็นเธอล้างผักล้างเนื้อสัตว์ก็ไม่น่าจะมีอะไรเจือปนนี่นา
ฉันละกุ้มใจจริงๆ
ฉันรู้แล้ว เธอดูนี่
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
อ้าวเจ๊ มาเก็บค่าเช่าเหรอคะ
ใช่ แวะมากินข้าวแล้วก็ว่าจะเก็บค่าเช่าไปเลยทีเดียวอ่ะ
อ๋อ นี่จ้ะค่าเช่า
ขอบใจ ช่วงนี้เป็นไง ขายดีไหม
ก็ดีขึ้นค่ะเจ๊ ลูกค้าเริ่มกลับมากินข้าวแกงเหมือนเดิมแล้วจ้ะ
หรอ มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ลูกค้าเยอะขึ้น เพราะเธอทำลายคู่แข่ง
แล้วฉันทำอะไร
นี่ไง หลักฐาน
ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆ ถึงว่าทำไมลูกค้าเจอแต่ก้อนกรวดเม็ดทราย ไม่คิดเลยนะว่าร้านอยู่ใกล้กันแค่เนี้ยจะมาทำตัวเป็นศัตรูกันแบบเนี้ย
เออ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ มันติดมือฉันมาเฉยๆอะ
ฉันให้เธอขายที่นี่เป็นวันสุดท้าย แล้วพรุ่งนี้เธอมาเก็บข้าวของให้หมด ฉันจะให้คนอื่นมาขายแทน
ไม่นะคะ ลูกค้าประจำฉันอยู่ที่เนี่ย เราเจ๊จะให้ฉันไปขายที่ไหน ฉันขอโทษ ให้ฉันขายต่อเถอะนะ
ไม่ได้ นี่เป็นคำสั่งสุดท้าย ถ้าพรุ่งนี้ฉันมาแล้วยังเจอเธออีก ฉันจะเอาหลักฐานไปแจ้งตำรวจ
เจ๊อย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ ฉันขอโทษ เจ๊ ฉันขอโทษนะเจ๊
โม ที่ตรงเนี้ยฉันให้เธอเช่าเพิ่ม สนใจไหม ฉันลดค่าเช่าให้เธอ ครึ่งหนึ่ง
สนใจสิคะ ปกติลูกค้ามาพร้อมกันน่ะก็นั่งไม่ค่อยจะพออยู่แล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะคุณทราย
ฉันหวังว่าพรุ่งนี้ฉันมาแล้วฉันจะไม่เจอเธออีก
เจ๊หนูขอโทษเจ๊ เจ๊คะ เจ๊ แตงโม ช่วยคุยกับเจ๊หน่อยสิ
ไม่เอาอ่ะ คุณทรายน่ากลัวจะตาย
โอ๊ย นี่ฉันจะไม่มีที่ขายของจริงเหรอเนี่ย
เวรกรรมสมัยนี้ มันเร็วกว่า 5G อีกนะ
เชิญครับคุณหนู
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูกินข้าวเสร็จหนูโทรเรียกพี่โบ๊ทมานะคะ
อ๋อได้ครับคุณหนู
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่พึ่งเดี๋ยวเอาอันนี้ขยับเข้ามา
อ๋อได้ค่ะ
เท่
เอ้าเจฟ
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี เฮ้ยมาแกนั่งก่อนนั่งก่อน เออนั่งเลยนั่งเลย
โหเท่ ร้านเธอนี่ดูดีนะเนี่ยลูกค้าเยอะไหมเนี่ย
ก็เรื่อยๆอ่ะ พี่พึ่งครับเดี๋ยวไปเอาน้ำให้แขก VIP ผมหน่อยนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวตรงนี้ผมดูแลเอง
ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่เธอมาคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวปัดกับเฟิร์สก็ตามมาวันนี้พวกฉันอะตั้งใจจะมาถล่มร้านเธอเลยนะ
ได้สิไม่มีปัญหาสำหรับเพื่อนอะเราให้กินฟรีเลยวันนี้เต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
โหเท่เธอใจดีเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยงั้นเดี๋ยวรอปัดกับเฟิร์สมาก่อน
ได้สิ
อ้าวปัดเฟิร์ส
เฮ้ยวันนี้
ปัดเฟิร์สนั่งก่อนนั่งก่อน
คิดถึงมากเลย
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีแล้วแกเป็นไงบ้างเท่สบายดีไหม
สบายดีแล้วเธอ
สบายดี
เป็นไงบ้างเท่คิดถึงจังเลยไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ย
วันนี้ฉันล้างท้องเตรียมมากินร้านเท่โดยเฉพาะเลยนะ
อ๋อเหรอได้สิเพื่อนได้เลย
ฉันก็ล้างท้องมาเหมือนกันได้ยินชื่อเสียงร้านเท่มานานแล้ววันนี้ได้กินสมใจสักทีเนอะ
เอาเลยวันนี้เราเลี้ยงเองเต็มที่เลยเพื่อน
โหเฟิร์สสเต็กน่ากินมากอ่ะ
เฮ้ยเอาเดียวดิ ไหนดูนะเอ้ยอันนี้มีอาหารทะเลด้วยกุ้งเผาไหมกุ้งเผา โลละ790
โหเท่แพงขนาดนี้ไหวหรอ
ไม่ต้องเกรงใจสั่งเถอะ
โหอันนี้ก็น่ากินน่ากินหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
นี่เพื่อนๆถ้าเรากินเมนูของคาวเสร็จแล้วเราต่อด้วยของหวานเลยดีไหม
ได้ดี
เออดี
เอาดีเอาดีเอาดี
อ่ะมาเอาอะไรกันบ้างสั่งเลย
ฉันเอา ปูอบวุ้นเส้น
งั้นฉันสเต็ก
โอเคได้เลย
เขาเอากุ้งเผา
กุ้งเผานะ
พวกเธออิ่มกันยัง
อิ่มมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
สมคำล่ำลือ
ขออนุญาตเก็บจานนะคะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวของหวานที่สั่งไว้รอสักครู่นะคะเดี๋ยวเอามาเสิร์ฟให้ค่ะ
ได้ค่ะ น้องอยากกินของหวานวะ
เอาเดี๋ยวดิ
ขนมมาแล้ว
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไง
อร่อยมากเลย
ต้องลองแล้ว เป็นไง
สตรอเบอรี่ก็อร่อยอ่ะ
จริงเหรอ
เค้กก็อร่อยอ่ะ
อิ่มกันยัง เท่เช็คบิลหน่อย
ก็บอกแล้วไงว่าวันนี้เราเลี้ยงเพื่อนๆอุตส่าห์มาหาถึงร้าน
จริงเหรอเลี้ยงจริงเหรอเท่
จริง
แหมหล่อแล้วยังใจดีอีกนะเนี่ย
โอ้ย เลี้ยงจริงเหรอเนี่ยรู้เงี้ยสั่งห่อกลับบ้านด้วยก็ดี
นี่เธอก็เกินไป ไว้มีโอกาสเดี๋ยวฉันมาถล่มใหม่
เรายินดีต้อนรับเพื่อนเสมอถ้าว่างก็มากันอีกนะ
อิ่มแล้วก็กลับจะรออะไรไป
ไป
เออขอบใจนะเท่
ขอบใจมากนะ
ไว้เจอกันนะเท่
ดีนะ
คุณเท่ใจดีอีกแล้วเดือนนี้ขายของได้พอค่าเช่าที่แล้วเหรอคะ ถึงได้ให้เพื่อนกินฟรีแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับผมขาดทุนมาหลายเดือนแล้ว ขาดทุนอีกสักเดือนก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ
สิ้นเดือนนี้พี่คงต้องขอลาออกนะคะ อยู่ต่อไปไม่ไหวจริง
ๆครับพี่ผมเข้าใจครับ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ถ้าพี่ยังอยู่ร้านผมอยู่ พี่ก็คงลำบากนะครับ เพราะผมก็คงไม่มีปัญญาจ่ายค่าคอมให้พี่อะครับ จ่ายได้แค่ค่าแรงแต่ละวัน แล้วเดือนนี้ผมก็คงเปิดร้านเป็นเดือนสุดท้ายแล้วอะครับ เพราะว่าผมเองก็ค้างค่าเช่ามาหลายเดือนแล้วเหมือนกัน
เหรอคะ
เขาคง ต้องได้ที่ผมแล้วอะครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกเธอรอหาสักครู่นะ
ตามที่ฉันเล่าให้พวกเธอฟังอะ
ฮัลโหล
พี่ สิ้นเดือนเนี้ยฉันจะลาออกจากร้านอาหารแล้วนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็คุณเท่เจ้าของร้านนะสิพี่ติดค่าเช่าที่เขามาตั้งหลายเดือนแล้ว เจอพิษเศรษฐกิจน่ะ แต่ก็ยังใจดีไม่ไล่พนักงานออกแต่บางคนก็ทนไม่ไหวพี่ลาออกไปเอง เพราะว่าได้แต่เงินเดือนไม่มีค่าคอมเหมือนที่เคยได้นะพี่
เออ ก็น่าสงสารเหมือนกันเนาะ คุณเท่ก็ใจดีเกิน แบบนี้ก็คงเจ๊งนะสิ
ก็เจ๊งอะสิพี่จะเหลือเหรอ
เออแล้วร้านชื่ออะไรนะฉันจำไม่ค่อยได้เลย อะไรใหม่ๆนะ อ๋ออ๋ออ๋อ ไลออนสมายอ๋อฉันจำได้แล้ว เฮ้ยอืม เออไม่ต้องเสียดายหรอกนะเดี๋ยวไปหางานใหม่ อืมแค่นี้ก่อนฉันต้องไปส่งคุณเจฟเขา อ้าวคุณเจฟ
เออเมื่อกี้ร้านไลออนสมายทำไมเหรอคะ
อ๋อคือ
ไหนใครมีเท่าไหร่เอามาเท่านั้นเลยช่วยๆกัน
อ่ะฉันมีอยู่10,000
อันนี้ของฉัน ยังไงเท่ก็เคยช่วยเหลือฉันเอาไว้อะ
อืม เพิร์ด ฝากหน่อยนะฉันไม่เกี่ยว พวกเราขอให้เท่ค้าขายเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จกับร้านอาหารในฝันของเท่นะ เงินก้อนนี้น่าจะพอต่อทุนให้เท่ได้ ขอให้เท่พบเจอสิ่งดีๆสมกับที่เท่เป็นคนจิตใจดีนะ จากเพื่อนๆ
ขอบใจนะครับเพื่อน